สวัสดีจากแคนาดาค่ะทุกคน วันนี้มาแชร์สิ่งดีๆให้ฟังอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับ วัฒนธรรมการกินของฝรั่งที่แคนาดาค่ะนะคะ ที่ประสบการณ์ที่ได้เจอมานะคะ อันนี้เป็นประสบประสบการณ์ของตัวเองที่ได้เจอมานะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ คือมันเป็น culture หรือว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขาในการรับประทานอาหารนะคะ คือ เขาจะที่ที่เห็นเห็นเนี่ยนะคะ เขาจะกินอาหารเนี่ยไม่เหมือนบ้านเรา ก็คือ ของใครของมันจานใครจานมัน นะคะ จะไม่จะไม่มามีอาหารวางเหมือนเมืองไทยเหมือนคนไทยแล้วก็กินข้าวแล้วก็ตักอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะเขาจะไม่ไม่เป็นแบบนั้น เขาจะไม่ชินแบบนั้น แล้วก็ เออเขาก็ใช้ส้อมกับมีดเขาใช้ช้อนไม่แทบจะไม่ค่อยค่อยเป็นกันนะคะ เอ่อ ตัวอย่างก็คืออย่างที่บ้านนี่แหละค่ะ ก็คือเคยเล่าไปแล้วเนาะในในในคลิปที่ผ่านมา ก็คือใช้ช้อนไม่ค่อยเป็นช้อนก็ ก็ใช้ไม่เป็น เขาก็ใช้ส้อมนะคะในการกินข้าว คือยุรีเนี่ย <coughs> ทำกับข้าวเนี่ยบางครั้งก็ทำอาหารไทยมันก็จะมีข้าวใช่ไหมคะ ก็จะก็จะบ่อยอ่ะเขาก็จะใช้ ใช้ส้อมนี่แหละในการกินบางทีช้อนเนี่ยก็นานๆครั้ง แล้วเวลาจะนั่งทานข้าวที่ที่โต๊ะอาหารเนี่ย เอ่อมันจะเป็นช่วงที่เป็นเทศกาลที่ลูกหรือลูกเขยหรือ เอ่อในครอบครัวมามารวมตัวกัน ในวันคริสต์มาสในวัน Thanksgiving เนี่ยเขาก็จะมีอาหาร เอ่อเป็นอาหารฝรั่งนะคะวางแล้วก็จัดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นอะ รับประทานร่วมกัน แต่ในชีวิตประจำวันนี่คือ จานใครจานมันไม่เปลืองเหมือนคนไทยก็คืออย่างเดียวจานเขาจานเราจานลูกคนละจาน นะคะไม่มาไม่มาเปลืองเหมือนคนไทยที่บอกว่าเออวันหนึ่งเนี่ย ถ้าคนไทยเนี่ยกินข้าวแล้วก็มีกับข้าวอย่างเดียวนะ ถือว่าแบบมันแปลกๆใช่ไหมคะเหมือนกับว่าโอ้ไม่ไม่ คือไม่มี ไม่มีแบบมันแปลกอะ คือ อาหารไทยเนี่ยต้องมีกับข้าวอย่างน้อยสองถึงสามอย่างอะ ถ้าครอบครัวใหญ่ก็จะมีเยอะเลยห้าหกอย่างเป็นสิบอย่างไปเลยแต่ เอ่อถ้าเป็นครอบครัวเอ่อปานกลางเงี้ยก็จะมีกับข้าวสองอย่างสามอย่างแล้วก็ข้าวอย่างเงี้ยคนไทยจะเป็นอย่างนั้นแต่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งนี่จานใครจานมัน อยู่ที่บ้านก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะนานๆครั้งจะมาร่วมโต๊ะอย่างที่บ้านเนี่ยเขาก็กินของเขา หนึ่งจานตักให้เขาเวลาทำอาหารไทยมีข้าวมีกับข้าวมีอะไรก็ตักให้เขาอย่างเราก็หนึ่งจานเลยแล้วก็หนึ่งจานอย่างเงี้ย บางครั้ง เราก็มีกับข้าวแล้วเราก็แชร์กับลูก กินกับลูกแต่เขาก็หนึ่งหนึ่งจานนะคะอย่างไปร้านอาหารอย่างเงี้ยนะคะ ร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะสั่งเลย ของใครของ ของของคนนั้นของคนคนนั้นว่าเออเธอจะกินอะไรเธอก็สั่งของเธอ ฉันจะกินอันนี้เขาจะกินอันนี้อย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นของใครของมันที่จะไม่มาที่จะได้ไม่ไม่มา เอ่อมาแชร์มากินเหมือนคนไทย นะคะ แล้วเวลาจ่ายตังค์เนี่ยนะคะที่ที่ที่ได้ประสบพบเจอมาเนี่ยนะคะที่มาอยู่ที่นี่เอาง่ายๆครบห้าปีเมื่อวาน นะคะ เวลาไปสั่งอาหารเนี่ยอย่าง ประสบการณ์ที่เคยเห็นนะคะ สามีเขาพาเขาเป็นเจ้าของบริษัทเนาะเขาก็จะพาในบรรดา หุ้นส่วนหรือว่าเพื่อนๆเนี่ย หุ้นส่วนของเขาเนี่ยไปทานอาหารในช่วงคริสต์มาส เขาก็ไปเป็นเป็นคู่สองคนผัวเมีย ผัวเมียผัวเมียอย่างเงี้ยประมาณ ห้าหกคู่นะคะเขาก็สั่งเขาก็สั่งของของใครของมันแล้วเวลาบิลมานะคะทุกคนบิลมาเขาก็จะแยกมาเลย ว่าของคู่นี้ ของคนนี้ของคนนี้เขาก็จะจ่าย เขาจะจ่ายของเขาเองก็จะจ่ายของเขาอย่างเรากับสามีก็จะจ่ายของเราขนาดเป็นกินเลี้ยงเอ่อเอ่อของ เอ่อเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนหุ้นหุ้นส่วนเงี้ยเขาก็จ่ายของเขาสองคนผัวเมียเราก็จ่ายสามีเราก็จ่ายให้เราอย่างเงี้ย นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะอันนี้หนึ่งหนึ่งตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง ไปกิน วันเกิดเพื่อน ไปกินวันเกิดเพื่อนที่ร้านอาหารเรากับสามีก็ไปเขาก็มากับภรรยาเขาเขาก็สั่งอาหารของใครของมันนะคะจะเป็นอาหารจะเป็นเซตเป็นเมนคอร์สของเขาอาหารฝรั่งเนี่ยก็กินเสร็จเรียบร้อยเวลาบินมา ก็บิลมาแยกเหมือนกัน เออของเรากับของของเรากับสามีหนึ่งบิลของเพื่อนเขาอีกหนึ่งบิลอย่างเงี้ยเขาก็แยกกันจ่าย เออนี่แหละคือวัฒนธรรมวัฒนธรรมของของของเขาอย่างของเราเนี่ย อาจจะเลี้ยงนะวันเกิดไปก็เลี้ยงอ่ะเจ้าภาพเลี้ยง เอ่อคนไทยใจดีค่ะ ไปอ่ะกินอดีตนี่ฉันเลี้ยงอะไรฉันเลี้ยงไม่ฝรั่งเขาก็จะไม่เขาก็จะเขาจะแยกกันเลยถึงจะเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็เขาก็จะแยกบิลจ่ายอย่างสมมุติ เอ่อ ลูกลูกพาไปกินข้าววันเกิดอะไรเงี้ยอย่างสามีเนี่ยนะคะทีนี้ลูกลูกสาวเนี่ยเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีเงินเดือนแล้ว เขาก็จ่ายของเขาเอง แล้วก็ เราเออเรากับสามีก็จ่ายแบบสามีก็จ่ายไงแต่ทีนี้ลูกก็บอกว่าไม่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 เดี๋ยววันเนี้ยมาเลี้ยงวันเกิดพ่อเขาจ่ายเองอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะคือวัฒนธรรมของเขาเนาะวัฒนธรรมของเขาของเรานี่ ถึงยังไงลูกทำงานอะไรแบบไหน ไปกินข้าวข้างนอก พ่อแม่ก็ต้องเป็นคนจ่ายอยู่ดี ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยมันเป็น มันเป็นวัฒนธรรมของเขาเป็น culture ของเขา ของเอ่อการกินอาหารเงี้ย คือแรกๆเราไม่ชิน เพื่อนๆ เอ่อมาอยู่กับเขาใหม่ๆ เวลากินข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็ เขาก็ ตักใส่จานใส่อะไรเงี้ย ก็มานั่งกินที่ที่ที่โซฟาเขาไม่นั่งกินที่โต๊ะกินข้าว อย่างเราเงี้ย เรานั่งตอนแรกก็ไปนั่งนั่งกินอยู่กับเขาเออไม่ถนัด หลังจากนั้นมานั่งกินที่โต๊ะกินข้าว เพราะว่าเราต้องใช้ช้อนและส้อม คือเป็นคนเป็นคนชินกับการใช้ช้อนและส้อม ช้อนอย่างเดียว มันมีแปลกๆ คือมันมันมันกินไม่ถนัดอะนะทุกคน ก็ก็โดนโดนฝึกโดนสอนมาอย่างเงี้ยจากเมืองไทยเราเราเป็นเรากินมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ตั้งแต่ เกิดเนาะ ทีนี้เขาก็ใช้ชีวิตของเขาอย่างนั้นตั้งแต่เกิดนี่แหละ คือวัฒนธรรมการการกินอาหารของของฝรั่ง ที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ อย่างไปกินเลี้ยงที่บ้านใครอะไรอย่างเงี้ย คือเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะมีอา อาหารและเครื่องดื่ม คนที่มางาน นะคะ คนที่มางานปาร์ตี้ที่บ้าน เขาก็จะถือของมาทุกคน มามาคู่ผัวเมียมาคู่ผัวเมียอย่างเงี้ย เขาก็จะถือของมาของกิน ถ้าจะไม่เป็นของกินก็จะเป็นพวก พวกเบียร์พวกไวน์อะไรอย่างเงี้ย ถือมาทุกคนทุกคู่ นี่แหละค่ะ วัฒนธรรมของของฝรั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เอ่อก็มาแชร์ให้ฟังนะคะ เอ่อเล็กๆน้อยๆ ให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องของยุรีนะคะ ได้รับชม ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม ขอบคุณค่ะ